มองนั่นนี่มองเก็บมองเก็บหวานเออนั่นแต่ว่ามันไอ้นี่มันไม่ใช่แก้บางมัน
มองแก้มบ้าง เฮ้ยเธอครับ ไม่ใช่แก้มบ้างอะ
ที่แบบ
กี่โลอ่ะ
กินไปอย่างหัวช่องหลวงว่า
โลไหมมั้ง
โอ้ยย้อย
ตัวนี้มองนี่กินด้วยนะ
ย้อยครับย้อยย้อย
นี่มองนี้นี่มองนี้ถึงตัวเดียวเวลาเราทอดหม้อตกเราต้องกุ้งเป็นนี่
โอ้
ใส่นายาวแต่เป็นเล็ก
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
แสดงว่าไอในเชื้อแต่เดียวว่าเป็นผู้ไง
หน้าวายกับหน้าวาย
ไอชุดนี้
แต่ไม้ตรงนี้มันพ้นมองเปล่ากันมองเปล่าก็มัง ปลาเสียกันอย่างตรงนี้เสีย
โอ้ใหญ่นะไม่เล็กหรอก2 โลได้ตัวเนี้ย
มันมาเล่นเลย
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
อ๋อเท่าไหร่มองนี่กินด้วยนะ
โอ้ 2 โล 2 โลเขาเรียกมองได้ครับ
เท่าไหร่เล็กจะเอาเท่าไหร่เท่าไหร่
พออยากมองไปพวกมองอยากมองแก้มดำ
อ๋อ
แต่บางคนอยากสู้อยากสู้จินนั่นแหละ
และยาวใหญ่เท่าไหร่เท่าไหร่
น่าจะมี3 โลได้ไหมถึงไหม
อ๋อ
เอาเลย
2 โลครับ
2 โลกว่าเลยเหรอ
ได้ ไข่บางมันขาวนะครับผม
อ๋อ
สุดยอดนะไปได้งัดแล้ววันนี้
ไหนอะ
นี่เหยื่อช่างภูมิ
เดี๋ยวแกงมาเต็มรถมาแล้ว
ผมกินเหยื่อเล็กนี่ว่า